ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ต้นนี้ขอบคุณคุณพี่ที่อยู่หนองคายมากๆนะครับผมที่อยู่จังหวัดหนองคายที่รับไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ว่าได้รับไม้ตัวนี้ไปแล้วคุณพี่ต้องทำอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นวันนี้นะครับผมผมเคยพูดเมื่อเช้าแล้วว่าผมก็จะมา บอกวิธีการทำให้ชะชมเราออก มาสวยๆนะมีกิ่งที่สวยมีใบแล้วก็ดูที่สวยแบบนี้เราจะทำแบบไหนนะครับผม ก็ผมขอโทษนะครับผมบอกวันที่ผิดหมดเลยนะว่าผมไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมแล้วก็ เมื่อวานผมก็พูดผิดเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดผมก็เลยนึกว่าตัวเอง <laughs> นึกว่าเป็นวันศุกร์นะเมื่อวานที่พูดว่านึกว่าเป็นวันศุกร์แล้วก็วันนี้นึกว่าเป็นวันเสาร์แล้วก็วันนี้ก็นึกว่าเป็นวันเสาร์แต่อันที่จริงวันนี้ก็เป็นวันพุธ วันนี้ทำงานจนงงตัวเองนะงงเอง ก็มีวันหยุดยาวครับผมจริงๆได้ห้าวันนะแต่ว่าพอดี นายให้สี่วันเพราะว่าวันที่ห้าขอไปทำงานเพราะว่ามีงานเร่งด่วนที่ต้องทำนะครับผมมีงานเร่งด่วน ก็ต้องไปไปช่วยทำ ในวันอาทิตย์นะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนแนะนำไม้นะครับผมมาดูตัวนี้บ้าง อันนี้ก็ดูรากสวยนะอันนี้ไม้ที่เก็บมาจากทุ่งนาดินเต็มเลย กำลังเริ่มออกดอกอันนี้จะเป็นแดงสวรรค์เจ็ดชั้นนะอันนี้จะสวยนะแดงสวรรค์เจ็ดชั้นสวยนะครับผมสวยนะตัวนี้ดอกจะสวย อีกต้นหนึ่งต้นนี้อันนี้คือสีชมพูจริงๆสวยนะอันนี้พอดีดอกนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เองเพราะว่ามีหนอนเจาะก่อน มีหนอนลงลงมาลุยก่อนก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์เองแต่ดอกถัดไปจะสวยนะอันนี้เสียบไว้สองกิ่ง นะครับผมก็มีอยู่สามกิ่งทั้งหมด ก็ อันนี้รากก็โอเคนะแปดนิ้ว สวยนะผมว่าสวยนะ คนคนอยากขายเนาะคู่นี้ร้อยแปดสิบบาทรวมส่งทุกอย่างนะครับผมร้อยแปดสิบบาทเองคุณพี่รวมส่งทุกอย่างแล้วนะครับผม ตอนนั้นคุณพ่อทักมาว่าดำให้พ่อนะพอดีคุณพ่อไม่รู้แกดำได้ได้แค่ไหนนะผมก็พยายามทำมาสามครั้งแล้วผสมขึ้นมาผสมสีขึ้นมาไม่รู้จะได้แค่ไหนคงจะไม่ดำนะมั้งคุณพ่อข้างใน ประมาณนี้นะคุณพ่อเดี๋ยวให้ดู ถ้าดำก็เราให้คุณพ่อรับไปแต่ถ้าไม่ดำก็แล้วว่าก็สุดแล้วแต่คุณพ่อจะรับไหมเนาะคุณพ่อที่อยู่ทางภูเก็ตนะครับผมโทรเข้ามาทักทายคุยด้วยขอบพระคุณมากครับผม พวกนี้ร้อยแปดสิบบาทเองนะครับผมรวมส่งทุกอย่างแล้ว ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นไม้ที่ ไม่ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ ไม่รู้นะ ตัวนี้ไม้ไม่ค่อยสวยหรอกไม่ไม่รู้ชื่อนะก็มีดอกหนึ่งแต่ว่าไม้อย่างนี้ก็โอเคไปไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องหาคู่เพราะว่า อ่ารากเคยมีปัญหานะรากเคยมีปัญหาเป็นถ้ำอุโมงค์แต่ว่าหายดีแล้วนะ แต่ต้องต้องมีอีกต้นหนึ่งเป็นคู่กันไปนะเอาไว้ก่อนอันนี้ต้องใช้กล่องที่ยาวๆหน่อยเพราะว่าไม้ต้นสูง ตัวนี้ก็ถามมาว่าอ่าทำไว้ให้ไหมก็ทำทำอยู่นะสำหรับนภัสสรนภัสสรที่หมายถึงแสงสว่างนะครับผมอันนี้ความหมายดีมากนะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสาวสโนไวท์นะเป็นสโนไวท์เห็นไหมสโนไวท์เป็นแบบนี้นะครับผมสโนไวท์ถ้าผมว่าตัวนี้คือสโนไวท์ก็คือนี่คือเขาคือสโนไวท์ ก็ยังมีหลายตัวเพิ่งกำลังจะออกดอกมานะครับผม เดี๋ยวมาแนะนำต้นโตนี้ก่อนนะอันนี้เป็นเพชรบรรณาไม้ตอนกิ่งนะครับผม ไม้ตอนกิ่ง อันนี้เป็นไม้รากตอนนะอันนี้ไม้ขนาดต้นโตคุณพี่นะครับผมผมมีนี่ให้ไปด้วยนะอันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อรานะคุณพี่ พอไม้เริ่มปลูกปุ๊บนะครับผมใช้ยาตัวนี้พ่นทันทีนะครับผมพ่นทางใบนะพ่นเป็นยาฆ่าเชื้อรา ตัวนี้ถ้าเรากำฆ่ายาเชื้อราเราใช้ยาฆ่าเชื้อราไปแล้ว กิ่งเหล่านี้นะครับผมใบก็จะเริ่มเริ่มเริ่มงอกออกมาแตกมาแล้วก็จะมีกิ่งเยอะๆเล็กๆเริ่มแตกออกมาจะเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ในอนาคต แล้วก็จะทำให้กิ่งโตกิ่งอวบด้วยถ้าเราจัดการเรื่องเชื้อราทางใบนะครับผม ตอนนี้ไม้ในช่วงนี้ก็จะออกดอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมคุณพี่ขอบคุณคุณพี่มากนะครับผม ก็จะได้ไปซื้อยาให้แม่พรุ่งนี้เลยนะครับผมพรุ่งนี้ก็จะได้ไปซื้อยาไปที่ร้านขายยาซื้อยาให้แม่ พอดีแม่ก็บ่นมาก <laughs> ก็ขอบคุณนะครับผมคุณพี่ขอบคุณมากๆที่สุดเลยคุณพี่ช่วยผมบ่อยมากช่วยประจำเลยนะครับผมช่วยทุกครั้งเลยขอบพระคุณมากๆคุณพี่ที่อยู่จังหวัดหนองคายนะครับผมขอบคุณที่สุดเลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมก็หลายท่านก็ช่วยประจำเช่นกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลย ไม้ถ้าไม่สวยนะทำยังไงหนึ่งนะครับผมถ้ากิ่งน้อยอย่างนี้นะเราตัดกิ่งออกไปนะตัดกิ่งไปจะได้กิ่งมาแบบนี้แล้วเราค่อยคัดว่าเราจะเอากิ่งไหนไว้บ้างถ้าเอาไว้ยืดเกินไปไม้จะไม่โตถ้าไม้ไม่โตเราจะทำแบบไหนนะครับผมต้องการให้ไม้โตนะครับผมอย่างแบบนี้ก็ตัดกิ่งเช่นกันเห็นไหม ตัดให้แตกกิ่งใหม่อันนี้นะครับผม ถ้าเรามีขี้วัวแห้งเราก็ขี้วัวแห้งโปะข้างบนนะแล้วก็รดน้ำลงไปนะครับผมรดน้ำลงไปนะขี้วัวแห้งหรือไม่ให้เราใช้กะปินะผสมกับน้ำรด อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะครับผมกะปิจะช่วยให้ราก เดินได้ไวมากให้รากเดินได้ไวนะครับผม ชวนชมหากว่า ใบสวยนะ ไม่มีเชื้อราก่อกินนะครับผม จะทำให้ใบได้รับแสงแดดเพื่อการเอามาจัดการเรื่องอาหารนะจัดการเรื่องอาหารด้วยการทำให้เส้นรากดูดซึมอาหารได้ไวแล้วก็เส้นรากได้เติบโตขยายเส้นรากได้ไวจะทำให้ชวนชมเราสวยไวนะครับผมสวยแบบนี้นะครับผม ก็พอดีฮะคุณพี่ทักมาพอดีคุณพี่เอ่ยถึงคุณพี่ที่หนองคายนะครับผมทักมาพอดีทางไลน์ ก็ชวนชมถ้ากิ่งเล็กกิ่งเรียวหมายถึงว่าชวนชมที่ใบร่วงบ่อยๆนั่นคือว่าชวนชมเราอาจจะติดเชื้อรานะในกิ่งในใบ ที่ใบเหลืองร่วงนะครับผมเราก็ใช้ยาฆ่าเชื้อราในการฆ่าด้วยพ่นด้วย นะครับผม จริงๆก็ไม่ยุ่งยากนะคุณพี่แต่ว่าหากเรา ไม่จำเป็นต้องฆ่าเชื้อราได้ไหมก็ได้นะก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าหากจะทำยังไงล่ะ ทำให้สวยนะจริงๆทำให้สวยแบบเป็นไม้ที่ฟอร์มไม่สวยอย่างที่เขาทำกันเราก็ต้อง ต้องทำทำบ้างทำบ้างนะคุณพี่ การให้ปุ๋ยนะครับผมอย่างไม้อย่างนี้นะครับผมหรือว่าต้นเมื่อกี้ที่ผมถ่าย เวลาเราปลูกลงดินใหม่นะเวลาที่จัดรากอย่างนี้นะอันนี้คือการจัดรากไม้นะจัดรากอันนี้จะเป็นทำเป็นเป็นรากอ่า รากโยงเขาเรียกว่ารากโยงนะเราจะทำทีละน้อยๆนะค่อยๆยกอย่าเพิ่งยกมากถ้ายกเร็วยกมากจะทำให้ไม้เสียความข้างบนค่อยๆทำไปนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าใช้ปุ๋ยรองก้นกระถางนะถ้าใช้ให้ใช้จำนวนที่น้อยๆนะครับผมอย่าจะใช้มากนะถ้าเราไปแต่งรากแล้วก็เราให้ปุ๋ยรองก้นกระถางไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม้รากเน่าหัวเน่าแน่นอนนะอันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเน่านะครับผมถ้าเราใช้เราก็ต้องใช้น้อยแล้วก็ใช้ดินกบที่หนาๆด้วยกบเอาไว้นะกบปุ๋ยอย่าไปใส่โรยในเส้นรากอย่างนี้นะตายหมดแต่เราสามารถให้ข้างบนได้นะครับให้ปุ๋ยข้างบนได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องปุ๋ยก็แล้วกันเออไม่ใช่เช้าที่อาจจะต้นเย็นนะเรื่องปุ๋ยที่เรามาที่เราเพาะขึ้นมาใหม่เราต้องการให้โตไวๆนะเราจะให้ปุ๋ยสูตรอะไรแล้วก็ให้ อย่างไรบ้างตอนไหนได้กี่ครั้งต่อเดือน พวกนี้นะครับผมผมมีไม้อย่างนี้นำเสนอพอดีผมจะไปบ้านพี่ชายนะพี่พี่ออสนะครับผมพอดี พี่บอกว่าพี่ต้องการปล่อยไม้ไม้กิ่งตอนฟอร์มใหญ่มากเพชรนากิ่งตอนกิ่งกิ่งกิ่งตอนนะฟอร์มใหญ่มากแต่ก็ไม่รู้จะมีค่าส่งได้ไหมว่าท่านไหนจะสนใจไหมแต่ราคาเดี๋ยวไปดูกันพรุ่งนี้นะพี่บอกพี่บอกว่ามาพอดีพี่จะปล่อยนะ ก็หลายต้นอยู่นะก็ว่า ให้ให้ให้น้องให้ผมนะผมคิดว่าให้ช่วยดูดูให้พี่หน่อยนะก็ช่วยก็ เข้าบวกราคาเอาแล้วกันนะค่าทำงานตัวเองก็บวกเอาราคากันส่วนราคาพี่ก็พี่จะยืนเอาไว้แล้วก็ช่วย บวกราคาเอาผมก็จะไปถ่ายพวกนี้ให้ดูนะเผื่อไหนสนใจไม้ฟอร์มใหญ่มากเป็นไม้ตอนกิ่งนะที่ผมเคยถ่ายดูนั่นแหละเผื่อไหนชอบผมก็อย่าบวกราคาแบบเต็มที่เลย <laughs> พูดแบบนี้จะได้ขายไหมเนาะแต่ไม่ประกาศราคานะไม่ประกาศราคาจะมีปัญหาจะบอกราคาทางไลน์เอาก็แล้วกันทักมา โอเคนะคู่นี้ร้อยแปดสิบนะสำหรับคืนนี้ ไม้มาจากทุ่งนาอันนี้ยกมาทุ่งนาพอดีผมเอาไว้ทุ่งนานะเพราะว่าที่บ้านจะอ่า ยังไงล่ะมันจะไม่มีแสงแดดเพียงพอนะเอาไปไว้ทุ่งนาดินเต็มหมดเลยพอดีไปหาไม้พ่อผมแกปลูกหญ้าไว้เต็มไปหมดเลยไปดูเอ้าพ่อทำไมปลูกหญ้าในป่าชวนชม แกบอกว่าแกแกอยากได้วัวว่างั้น แกเห็นอ่าเห็น เออโอเค เออ แกบอกว่าแก อยากได้วัวนะอยากได้วัวก็โอเคนะเดี๋ยวผมก็ ก็จะจัดการ ผมบอกว่าบอกพ่อว่าเออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะอ่า เกี่ยวข้าวเสร็จนะ <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะซื้อวัวให้ว่างั้น ก็พยายามหาเงินเก็บเงินนะครับผมถ้าวันไหนได้มากก็จะเก็บฝากไว้ วันละร้อยสองร้อยวันละห้าสิบวันละสามสิบประมาณนี้นะ ก็แก่ๆแล้วสงสารพ่อแกอยากเลี้ยงวัวคนแก่อยากอยากเลี้ยงวัว แกเห็นบ้าน <laughs> บ้านข้างๆเกิดเขามีวัวเลี้ยงกันแกก็อยากเลี้ยงผมก็สงสารพ่อแต่ว่าผมก็บอกแกว่าพ่อแก่แล้วจะเลี้ยงไหวไหมวัวจะหาหญ้าให้กินได้ไหมแกว่าแกแกอยากได้ว่างั้น พอดีเมื่อกี้พี่สาวมา ให้โอนตังไปให้ให้หลาน ที่กรุงเทพนะ เอามาให้ เดี๋ยวไปกินธนาคารเดี๋ยวจัดการ ให้หลาน หลานก็ไปทำงานกรุงเทพนะทำงานกรุงเทพ แต่ก็ต้อง โอเคโอเคพอดีเดี๋ยวเสร็จงานเดินมาเมื่อกี้นี่ จะได้โอนตังค์ให้หลานด้วย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ชุดนี้นะครับผมสองต้นนะไม่ใช่สามต้นหากคุณพ่อนะคุณพ่อ เอาคู่เอาเอาชุดนี้ก็เลยก็ได้นะคุณพ่อหากเอาต้นนี้เลยก็ได้นะคุณพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันราคาคุณพ่อ แล้วสามต้นที่เท่าไหร่ดีล่ะ สองต้น สองต้นนี้ร้อยแปดสิบสามต้นนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ ร้อยแปดสิบแล้ว ก็เป็นสองร้อยเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบดีไหม <laughs> ดีไหมคุณพ่อเกิดจะเอา โอเคนะมาแข็งแรงนะคุณพ่อโอเคก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงนี้เลยครับผมเดี๋ยวทำธุระให้หลานก่อนพอดีพอดีหลานรอเอาตังค์ ที่กรุงเทพขอบคุณครับผมขอบคุณและขอสวัสดีครับผมขอสวัสดีเลยครับผมคุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ